มาแล้วครับเพื่อนๆ ขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณที่ 32 นะครับ ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ออกจากสถานีบ้านโป่งมาได้ 1 นาทีแล้วนะครับ ทำขบวนโดย QSY 5240 นะครับ 5240 นะครับทำขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณารัถย์ที่ 32 นะครับ ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เป็นรถปรับอากาศนอนทั้งขบวนนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 32 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับหนองปลาดุกชาแนลครับ